คู่ที่ 2 ที่ผ่านมานี่ดูเดือดเหลือเกินครับมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะครับ ซุปเปอร์ติ๊กกับยาซีนครับ น้ำหนักนั้น152ต่อ150นะครับ ส่วนสูง172ต่อ180อายุ33ต่ออายุ24นะครับ53ไฟต์ครับชนะ37แพ้16นะครับสำหรับซุปเปอร์ติ๊กส่วนยาซีนครับ46ไฟต์นะครับชนะ31แพ้14เสมอ1ครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมมวย นักชกจากไทยนะครับ กับนักชกจากฝรั่งเศส ซุปเปอร์ติ๊กนี่ นัดแรกต้องบอกว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างโหด ห้ามอุทธรณ์แล้วครับยกที่2นั้นพลาดครับ ครั้งที่2นั้นพลาด ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับที่ ต่อยรายการใหญ่ ต้องขอบคุณโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แล้วก็มือโปร บอสพัฒน์นะครับแสงสดาลูกบ้านใหญ่โอ้โหจัดมวยได้สนุกเหลือเกินครับ สองคู่ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่ามาตรฐานนั้นดีครับโดยเฉพาะคู่ที่2นะครับ โอ้วางมาตรฐานไว้สุดยอดจริงๆครับ แลกกันอย่างสนุกครบยกนี่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามวยต่างชาตินั้นต้องดูอาวุธมวยครับ แล้วราฟาเอลนั้น แกเตะขวาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อๆเน้นๆเลยครับ แล้วเวลาโดนนี่แกโดนเหมือนกันนะครับแต่ ไม่ออกอาการ คือ โดน เก็บอาการได้แต่ลูกมวย ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ โอ้แต่ต้องบอกว่าสุดยอดครับต้องชื่นชมทั้งคู่เลยครับ นอกจากจะชื่นชม โปรโมเตอร์แล้วนะครับต้องชื่นชมนักมวยด้วยครับ โอ้โหแค่คู่ที่2ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าป่าตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่15มิถุนายนนี่คุ้มเกินคุ้มเลยครับ ซุปเปอร์ติ๊กซุปเปอร์เกินจรูญศักดิ์มวยไทยครับ คู่นี้ก็เป็นที่คาดหมายว่า สนุกดูเดือดอีกคู่หนึ่งนะครับ ยาซีนนั้นต่อน้ำหนักให้กับ ซุปเปอร์ติ๊กเลยครับ150ต่อ152นะครับ วันยุทธรวมพลก็เป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที กรรมการของสนามมวยป่าตอง ต้องบอกว่า ตั้งแต่ผมทำงานมาหลายเวที เวทีนี้ต้องชื่นชมเลยครับกรรมการที่นี่นั้น ทำตามเกมครับ ต้องบอกว่า แทบจะไม่มีข้อตำหนิเลยครับ หลายๆคนนี่ฝีมือยอดเยี่ยมครับ
มวยไทยนานาชาติซอฟต์พาวเวอร์ท่องเที่ยวภูเก็ตป่าตอง Fight Night พฤหัสบดี 19 มิถุนายนนี้ 3 ทุ่มตรง กระทิงพันเดือด สเตฟานโน อามาโดดวลนักสู้เมดิเตอร์เรเนียน คอนสแตนตินอส จอร์เจียเดสจากไซปรัส สาวบุรีรัมย์ศอกคม เมรีคงสิทธาปะทะจาดาเคตลี่ สาวคาลุยแดนจิงโจ้ และสุดยอดคู่มวยดาวรุ่งอันดามันอีกเพียบ ทีมงานเพชรหนุ่มน้อยจัดเต็มความมันททบ 5ถ่ายทอดสดจากเวทีป่าตองบ็อกซิ่งสเตเดียมภูเก็ตพฤหัสบดีนี้ 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไป
ยกที่ 1 ของมวยคู่ที่ 3 ของรายการป่าตองคอมแบท ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนครับ ฝ่ายแดงซุปเปอร์ติ๊ก ฝ่ายน้ำเงินยาซีนครับ สายด้วยกันแล้วครับ ยาซีนก้าวเข้ามาเสียบครับ ได้ลอยกว่านะครับยาซีนแต่ต่อน้ำหนักให้กับซุปเปอร์ติ๊กแหละครับ ตัวเองนั้นมา150ในขณะที่ซุปเปอร์ติ๊กนั้นมา152ครับ ก้าวเข้ามาเสียบครับ ยาซีนนี่เป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ เคยมาโชว์ฟอร์ม ไว้ที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้หลายต่อหลายครั้งครับ ซุปเปอร์ติ๊กโยกขยับ ยาซีนทิ้งน้ำหมัดเจอถีบ เรื่องเขาก็ดูประสบการณ์แล้วอยู่ที่มุมแดงนะครับซุปเปอร์ติ๊ก เจอต่างชาติมาเยอะครับ พยายามจะตัดล่างนะครับซุปเปอร์ติ๊ก วางซ้าย ซ้ายเจอซ้ายครับ กระแทกหมัดแย็บขวาแล้วครับยาซีน พยายามจะเบียดเข้าหาครับ ซุปเปอร์ติ๊กลงล่างยาซีนล็อกใน เป็นมวยเข่าแล้วนานๆเราจะเห็นต่างชาติเป็นมวยเข่านะครับยาซีนนี่ต้องบอกว่าเข่าอาชีพเลยครับ โดยเฉพาะลูกขวางแทงของแกครับ ขยับเข้ามาปักด้วยศอก จังหวะกดแขนของซุปเปอร์ติ๊กแล้วพยายามจะขวางหน้าครับแล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับ เอาละครับ เริ่มมีศอกมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมอย่างนี้ครับเดี๋ยวก็ได้เลือดท่วมเวทีอีกแล้วครับ ขยับถีบ จังหวะถีบขวาของซุปเปอร์ติ๊ก ยาซีนขยับเข้าหาแล้วครับ มาพยายามจะปักศอกซ้ายครับยาซีน ยังไม่แม่นพอแล้วครับ งัดศอกมาช่วยกันอย่างนี้นี่ น่าจะ ใครพลาดใครหลวมใครหลุดใครหลวมนี่ โดนนี่อันตรายแล้วครับศอก เป็นอาวุธที่ต่างชาติไม่ค่อยชอบแต่ปัจจุบันนี้ต่างชาตินั้นใช้ศอกได้ดีหลายต่อหลายคนแล้วครับ ยาซีนโยกเข้ามาพยายามจะหาจังหวะแล้วครับ ผีผลามไม่ได้ครับดูจังหวะเตะซ้ายนี่ซุปเปอร์ติ๊กแกสายตาดีครับ มวยไทยมีลูกแก้ลูกกันแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะก้าวเข้ามาเสียบขวาของยาซีน ซุปเปอร์ติ๊กถีบขวาไว้ ยาซีนโยกเข้ามาและพยายามจะ เล่นงานฐานล่างก่อนครับซุปเปอร์ติ๊ก ยาซีนก็ยับดูครับแกตัดล่างเลยครับ นี่ครับจังหวะปักด้วยศอกซ้ายของยาซีน แต่จังหวะขวางแล้วนี่ครับศอกซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กครับโอ้โหโดนนะครับ โดนนี่ ฟันยางแทบกระเด็นเลยครับ ยาซีนแต่ยังไม่มีอาการให้เห็นครับ ยกที่2ครับ ขยับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับยาซีนเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับกระแทกหมัดยับขวา ต้องทำลายจังหวะของซุปเปอร์ติ๊กก่อนแล้วครับ โยกขยับ ซุปเปอร์ติ๊กลงล่างยาซีนเบียดเข้ามาแล้วเสียบด้วยซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ แม้ว่าจะยังไม่เข้าเป้าแต่ก็ เตือนมาแล้วครับ โยกเข้ามา ทิ้งด้วยหมัดซ้ายซุปเปอร์ติ๊กนั้นเก๋าแล้วครับดู โอ้โหพยายามจะก้าวเข้ามาเสียบครับ ซุปเปอร์ติ๊กนั้นเบี่ยงตัวหลบนิดเดียวครับ ขยับโยก ยกขวา อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า muay thai นั้นมีลูกแก้ลูกกันกระแทกหมัดยับขวาครับซุปเปอร์ติ๊ก ยาซีนเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย พยายามจะหาช่องเข้าทำครับซุปเปอร์ติ๊กโอ้โหจังหวะ เตะล่างเตะบนแล้วจังหวะไล่แขนครับพยายามจะขวางหน้าและพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับ ยาซีนรู้ทันแล้วครับ จังหวะขวางหน้า เอาละครับจังหวะ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วครับยาซีน ซุปเปอร์ติ๊กพยายามจะลงล่าง จังหวะก้าวเข้ามาเสียบนี่ซุปเปอร์ติ๊กแกถีบขวาไว้เลยครับ พยายามจะลงล่างสุดโอ้โหหมัดซ้ายของยาซีน พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับยาซีนซุปเปอร์ติ๊กวางแข้งซ้าย ยาซีนขยับเข้ามา พยายามจะลงล่างเอาละครับ วงในไล่แขนปักด้วยศอกซ้ายคืนเหมือนกันครับยาซีนเอาละครับ ฟันมาก็ฟันกลับแล้วครับ รอจังหวะสวนแล้วครับ SUPERTIK นั้นรอจังหวะสวนแต่ยาซีนนั้นเบียดเข้าหาแล้วครับ โยกขยับ SUPERTIK นั้นตั้งรับจับทางยาซีนพยายามจะหาช่องเข้าทำครับSUPERTIK ลงล่างยาซีนเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายครับ ยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับ ขยับโอ้โหพยายามจะทิ้งน้ำหมัดซ้ายคืนครับSUPERTIK YACINE เบียดเข้ามาSUPERTIK นั้นฉาก ออกไปครับพยายามจะผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วครับ พยายามจะออกซ้ายออกขวาครับ ยาซีนโยก ขยับ มาทิ้งด้วยหมัดซ้าย หมดยกที่2ครับ มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะก้าวเข้ามาพยายามจะเล่นของสูงแล้วครับSUPERTIK แล้วจังหวะไล่แขนฟันด้วยศอกซ้ายแต่ยาซีนนั้นรู้แล้วครับ นี่ครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายยาซีนนั้นดึงนิดเดียวครับ ขยับพยายามจะหมุนออกข้างระหว่างซ้ายครับSUPERTIK ลงล่าง ยาซีน จังหวะไล่แขนแล้วปักด้วยศอกซ้ายคืน ดูกับศอกซ้ายของยาซีน มาลุ้นกันต่อครับยกที่3นะครับของมวยคู่ที่3ของรายการSUPERTIKกับยาซีนครับเอาละครับยาซีนเริ่มจะเดินเครื่องเร็วขึ้นแล้วครับ พยายามจะเบียดเข้ามา ดวลชวนแรกแล้วครับขยับโอ้โหพยายามจะทิ้งน้ำหมัดซ้ายครับSUPERTIK YACINEสวนด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน ยังขยับเดินต่อแล้วครับยาซีนSUPERTIKลงล่างนี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับแม่ พยายามจะหมุนออกข้างยาซีนเสียบด้วยขวาแล้วล็อกในแล้วพยายามจะกดไว้ครับ ปักด้วยศอกซ้าย แล้วกดโอ้โห SUPERTIK พยายามจะหมุนออกข้างนะครับ แต่ดูครับจังหวะแม่จังหวะลงล่าง ยาซีนขวางแล้วปักด้วยศอกซ้ายครับ SUPERTIK ลัดล่างแล้วตียาซีนเอาแล้วครับ ลูกแก้ลูกกันนี่ครับ muay thai ครับ เจอมวยใหญ่ๆต้องลัดล่างเลยครับ ยาซีนเบียดเข้ามา ปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน เอาแล้วครับล็อกได้แล้ว กรรมการวันยุทธต้องแยกออกมายังเดินต่อครับนักชกจากฝรั่งเศส ขยับSUPERTIK พยายามจะถีบขวาไว้แล้วจังหวะปักศอกซ้ายของยาซีน แล้ววงใน SUPERTIK ลัดล่างลัดเหนียวเลยครับ ไม่ยอมให้ยาซีนนั้นขวางหน้า ยาซีนยังคงเดินหน้าทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับแล้วล็อกในพยายามจะลงล่างครับ พอลงล่างนี่ยังทำอะไรกันไม่ถนัดแล้วครับ เดินต่อครับยาซีน ยกขวาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเล่นงานบริเวณลำตัวครับ เจอแข้งซ้ายของSUPERTIK SUPERTIK นั้นรอสวนด้วยแข้งซ้ายครับยาซีนยังคงเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้ก้าวขวาแล้วเสียบซ้ายครับก้าวซ้ายแล้วเสียบขวา โอ้โหเสียบซ้ายครับแล้วพยายามจะปักศอกSUPERTIK ล็อกในลัดล่างลัดแน่นเลยครับ อ้าว ลูกขยันนั้นอยู่ที่นักชกจากฝรั่งเศสแล้วครับพยายามจะเดินหน้าลุยSUPERTIK นั้นป้องกันตัวแล้วครับ ก้าวเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ พยายามจะถีบ ยาซีนเบียดเข้ามาSUPERTIK วางซ้าย ยาซีนล็อกในSUPERTIK ลัดล่าง โอ้โหจังหวะเสียบเข่าขวาของยาซีน ยังคงเดินต่อครับยาซีน เบียดเข้ามา พยายามจะต้อนเข้ามุมแล้วครับ โยกเสียบด้วยซ้ายครับแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายSUPERTIK โยกหมดยกที่3ครับ มาดูภาพช้าจังหวะลงล่างเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายของยาซีนครับ ยาซีนกระแทกหมัดยับขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนครับSUPERTIK รอจังหวะสวนด้วยแข้งซ้ายแต่นี่ครับจังหวะก้าวเข้ามาแล้วเสียบซ้ายของยาซีน ยาซีนยกขวาแล้วเสียบซ้ายอีกแล้วครับแม่ แล้วปักด้วยศอกครับ ยาซีนก้าวเข้ามาเสียบแล้วทิ้งด้วยหมัด โอ้โหดูครับอาศัยลูกขยันแล้วครับนักชกจากฝรั่งเศส อีกฝ่ายหนึ่งได้ขยันนะครับอีกฝ่ายหนึ่งได้หลักได้เหลี่ยม อีกฝ่ายหนึ่งเดินอีกฝ่ายหนึ่ง ถอยตั้งรับครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่คู่คี่สูสี นะครับ นอกจากจะวัด IQ วัดพละกำลังแล้วนะครับ เรื่องหัวใจนี่สอบผ่านทั้งคู่ครับ ยกที่ 4 ครับ เดินทางไกลมาจากฝรั่งเศสข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากฝรั่งเศสยังคงเดินหน้าต่อกับยาซีนวางซ้าย SUPERTIK รอจังหวะดึง ยาซีนเบียดเข้ามา SUPERTIK โต้โดยซ้าย พยายามจะต้อนเข้ามุมแล้วครับยาซีน SUPERTIK ขยับโอ้ยาซีนปักด้วยศอกซ้ายครับ SUPERTIK สลัดออกไปไม่ยอมเล่นวงในแล้วครับยาซีนทิ้งด้วยหมัดซ้าย โยกเข้าหาครับยาซีน SUPERTIK นั้นรอจังหวะ2ยาซีนวางซ้ายเข้าไม่เข้าก็เตะไปเรื่อยครับยาซีน SUPERTIK ลงล่างยาซีนปักด้วยศอกSUPERTIKล็อกล่างแล้วตีด้วยขวาตีด้วยขวาครับ ยาซีนขวางหน้า ลัดล่างเลยครับSUPERTIKแก้ปัญหาด้วยแก้เกมด้วยการลัดล่าง ยาซีนโยกเข้ามา ปักด้วยศอกซ้ายครับ ยังไม่โดนครับระบบการป้องกันตัวยังดีอยู่แล้วครับSUPERTIKยาซีนโยกเข้ามาขยับSUPERTIKวางซ้ายเจอหมัด1 2 3 4ครับโอ้โห โดนไม่โดนนี่แกสาวหมัดเข้าไปเรื่อยแล้วครับยาซีนSUPERTIKนั้นเลือกเอาเนื้อเน้นๆครับจังหวะหลุดเจอหมัดซ้ายสวนครับ แล้วเสียบด้วยซ้ายเจอแข้งซ้ายสวน โอ้แลกกันมันครับ คนละดอกคนละทีเลยครับ ก้าวเข้ามาวางซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้ายสวนSUPERTIKขยับโยก ยาซีนเบียดเข้ามา โอ้โหSUPERTIKวางซ้ายยาซีนพยายามจะตบด้วยฮุกขวา ขยับโยกอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับแล้วก็พยายามจะปักศอกSUPERTIKหนีออกมาแล้ววางซ้าย ยาซีนเบียดเข้ามาพยายามจะโต้ด้วยเข่าซ้ายนะครับ โอ้จังหวะถีบขวาแล้วลัดล่างของSUPERTIKยาซีนขยมขยมครับSUPERTIKลัดล่างไว้เลยครับ แล้วมวยไทยนั้นมีลูกแก้ลูกกันขยับเข้ามาเสียบด้วยซ้าย SUPERTIK รอจังหวะขยับโยก พยายามจะจับจังหวะแล้วครับ ยาซีนโยกเข้ามา ก้าวเข้ามาเสียบด้วยขวาแต่ตัวเองเสียหลักไปเองครับ ขึ้นมาว่ากันต่อหมดยกที่4ครับ ดูภาพช้าๆนะครับ จังหวะปักศอกซ้ายของยาซีนซุปเปอร์ติ๊กหมุนเหลี่ยมออกไป ดูครับระบบการป้องกันตัวของซุปเปอร์ติ๊กกันอย่างดีครับและจังหวะวางแข้งซ้ายแล้วดึงครับ จังหวะดึงหลบหมัดของยาซีนยาซีนพยายามจะเสียบด้วยซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนครับ นี่ครับก้าวมาเสียบแต่ตัวเองนั้นเสียหลักแล้วครับ ฐานไม่มั่นคงครับ ยกสุดท้ายครับ ยกที่5นะครับ ยาซีนยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับซุปเปอร์ติ๊กวางซ้ายเจอหมัด 1-2 เอาแล้วครับพยายามจะเร่งเครื่องแล้วครับยาซีน ซุปเปอร์ติ๊กลงล่าง จังหวะกระแทกหมัดยับขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายเอาแล้วครับลง โอ้จังหวะลงล่างของซุปเปอร์ติ๊กแต่ยาซีนเอากดได้แล้วเสียบด้วยซ้ายครับ ต้องเร่งต้องเดินแล้วครับเอาหูจังหวะเสียบซ้ายของยาซีนซุปเปอร์ติ๊ก ขยับโยกวางซ้ายซุปเปอร์ติ๊กวางซ้ายแล้วเจอหมัดซ้ายสวนครับ โอ้โหยาซีนเบียดเข้ามา โอ้ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ซุปเปอร์ติ๊กบอกไม่เป็นไรปักด้วยศอกเจอแข้งซ้ายสวน โอ้โหเอาละครับ วัดใจวัดฝีมือวัดพละกำลังซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก ซ้ายมาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเจอเสียบซ้ายคืน ยาซีนเบียดเข้ามา ซุปเปอร์ติ๊กโยกขยับ โยกเข้าหาแล้วครับยาซีน พอหยุดปั๊บนี่ซุปเปอร์ติ๊กแกหายใจได้แล้วครับ เอาละครับจังหวะวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก ยาซีนเบียดเข้ามา โอ้ช่วงต้นยกนี่แกทำได้ดีครับยาซีนแต่ พอช่วงกลางยกนี่แม่ซุปเปอร์ติ๊กนั้นตั้งลำได้แล้วครับ แล้วโอ้โหแข้งขวาครับ ขยับ สลับขาครับ โอ้โห จังหวะโยก มาแล้วครับแข้งซ้าย เตะแล้วตีหัวเข้าบ้านแล้วครับ ใช้ชั้นเชิงลีลาแล้ววางขวา ยาซีนเบียดเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยซ้ายครับแล้วนี่ครับวงในแกล็อกไว้เลยครับ ลัดล่างไว้เลยครับ นี่แหละครับ muay thai นั้นมีลูกแก้ลูกกัน ยาซีนพยายามจะเบียดทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วครับซุปเปอร์ติ๊กล็อกล่าง ล็อกล่างแล้วแม่ตีไปเรื่อยครับ ขยับโยก หลวมมาไม่ได้ครับหลวมนี่มีแข้งซ้ายแข้งขวาของซุปเปอร์ติ๊กแหละครับ ยาซีนพยายามจะ เบียดเข้ามา อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับโอ้โหแข้งซ้ายมาแข้งซ้ายคืน แล้วครบ5ยกครับโอ้โห มาดูภาพช้าๆนะครับ นี่ครับจังหวะเสียบซ้ายของยาซีนก้าวเข้ามาพยายามจะเสียบเจอถีบครับ พยายามจะเสริมด้วยหมัดแล้วครับและจังหวะวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กครับ โอ้แล้ววางขวาครับระวังแข้งซ้ายแกมีแข้งขวานะครับซุปเปอร์ติ๊ก แล้วตบแข้งแล้ววางซ้าย ก้าวเข้ามาเสียบตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ แล้ววงในนี่รัดล่างรัดเหนียวเลยครับ
Wow, ladies and gentlemen, what a great fight once again. Let's get a warm round of applause for our two fighters right here. Come on, let's make some noise. After 5 rounds of brutal combat, we have once again reached to a decision. And as you know, there can only be one winner. So who will it be? Red or blue? Red or blue?
Your first judge has scored this bout 49-48. Your second judge has scored this bout 49-48. And your third judge has also scored this bout 49-48. For your winner by unanimous decision, Red Corner, SUPERTIK.